น้องสาวคนเล็กนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ลาวล่ะพี่น้องเอามาให้ โอ้ อย่างหลายเลยพี่น้อง แต่ปลานี่ก็ถุงบักใหญ่จ้ะ นี่จ้า ได้ปลาร้าอีกพี่น้องจ้า เป็นปลาร้าปลาสร้อยนะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ <laughs> เพิ่นได้ของฝากหลายเด้อ มื้อนี้เด้อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้รถได้รับของฝากอีกแล้วจ้า มาเบิ่งกันนะคะว่ามีอีหยังแหน่ อันนี้เป็นของฝากจากน้องสาวเด้อจ้าพี่น้องจ้า เมื่อวานเพิ่นเมลมานะคะ เพิ่นเข้าสวนเพิ่น นี่เพิ่นเอาเบี้ยผักมาให้พี่น้องจ้า อันนี้เป็นเบี้ยผักกวางตุ้ง แล้วก็เบี้ยตั้งโอ๋เด้อพี่น้อง ขึ้นฉ่ายนั่นเอง นี่ก็จะเป็นผักชีลาวพี่น้องคะ อย่างงามเลย ปู๊ เพิ่นเอามาให้ถุงบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ้า มัดมาอย่างดี <laughs> เพิ่นอัน โอ้ ผักชีลาวและผักชีไทยนำพี่น้อง ก็อยู่ทางหลังนะคะ อันรถเบิ่งทีแรกมันอยู่ในถุงเลยเห็นบ่คักพี่น้องจ้า พอดีเลยจะได้กินกับป่นจ้า บาดนี้ก็ยังมีของฝากอย่างอื่นอีกเด้อพี่น้องจ้า เปิดออกมาจะเป็นปลาหมึกพี่น้อง ปลาหมึกไซส์บักใหญ่เลยจ้ะ แล้วก็เป็นปลาหวานพี่น้องจ้า ปลางาหวานนะคะ ปลาหมึก ปลา แล้วก็ปลาแห้งนำพี่น้อง โอ้ ปลาหมึกนี่ไซส์บักใหญ่เลยจ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องสาวหล่าเด้อพี่น้อง น้องสาวนะคะ เพิ่นเอามาฝาก ได้เทิงแนวกิน ได้เทิงผักจ้ะ ขอบคุณน้ำใจที่เอามาแบ่งปันเด้อล่ะเด้อ ขอบคุณนะคะ ของโปรดพี่น้องจ้า มื้อนี้รถได้ของฝากอีกแล้วพี่น้องจ้า ดีต่อใจหนักหนา เพราะว่าของฝากที่ได้ในวันนี้ คือของโปรดสุดอลังการ <laughs> รถเป็นคนมักกินอาหารทะเลพี่น้องจ้า ของฝากมื้อนี้มีหยังแหน่ มาเบิ่งกันจ้า นี่เลยพี่น้อง ถุงบักใหญ่เพิ่นใส่ลังมาให้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่านี่คืออะไรนะคะ ของฝาก ของฝากพี่น้อง โอ้ ปลาแซลมอนพี่น้องคะ ปลาแซลมอนถุงอย่างใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็จะมีพี่น้องคะ อันนี้รถต้องเทถุงออกเพราะว่า ตอนนี้มีหลายอย่างพี่น้องคะ พี่น้องจั่งสิเห็นชัดๆ วันพี่น้องคะ ที่รถต้องเทออกจากถุงเพราะว่า จะได้เห็นชัดๆจ้ะ มันหลายเด้นี่พี่น้องจ๋า ถ้าอยู่ในถุงมันจะเห็นบ่คักนะคะ แล้วเพิ่นแนบแนบแนบกันมาพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นปลาหวานนะคะ ปลาหวาน ของฝากจากน้องสาวพี่น้องจ๋า เพิ่นฮู้ว่ารถเป็นคนมักกินอาหารทะเลที่สุด <laughs> <laughs> เนี่ยจ้ะ ปลาหวานตั้งปึก ตั้งหลายแถบพี่น้องค่ะ บัดนี้ปลาหมึกพี่น้องค่ะ ปลาหมึกกะ ปลาหมึกนี่เพิ่นให้มาเทิงหนวดปลาหมึกนะคะ มันจะมีแยกขายเป็นหนวดนะคะพี่น้อง แล้วก็เป็นปลาแบบเป็นโต แต่ว่าไซส์ใหญ่พี่น้องค่ะ นี่เลยจ้ะ เพิ่นอันสิแม่นเทรวมใส่กันมานะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นหลายอย่างพี่น้องที่เพิ่นอันเอามาให้เที่ยวเนี่ย เนี่ยพี่น้องจ๋า อันนี้คือปลาหมึก นี่แต่ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ โรดเฮ็ดคลิปสั้นไปแต่ว่ามันบ่ชัด โรดก็เลยเฮ็ดคลิปยาวนะคะพี่น้อง ใหม่ๆ สดๆ เลยเด้จ้ะพี่น้องจ๋า ก็สิแม่นว่าสั่งมาจากไทยพี่น้อง เพราะว่ายังเป็นปลาหมึกใหม่ๆ อยู่จ้ะ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาสั่ง ลาวสิสั่งมาจากไทยนะคะ โอ้ พี้อยู่ทางใต้พี้ก็มีพี่น้อง บ่ทันเบิด ป๊าด น้องสาวเพิ่นแบ่งมาให้บักหลายพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้คือเสบียง เป็นของโปรดของโรดจ้ะ โรดเป็นคนมักกินอาหารทะเลพี่น้องจ้ะ อันนี้เป็นปลาวงเนาะ โอ้ย ปลาวงพะนะ ปลา เขาเอิ้นปลาอีหยังล่ะพี่น้องเนี่ย แต่ว่าแซ่บเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บบักอย่างคักจ้ะ ส่วงวะอีกแล้ว เนี่ย ถ้าแยกออกจั่งซี้จั่งจะเห็นพี่น้องว่ามันหลายนะคะ เพราะลาวสิแม่นเท เท เทรวมกันมาเลย นั่นพี่น้องจ๋า ได้กินหลายมื้อเติบเด้อพุ้นน่ะ เบิ่งลาวก็แบ่งมาให้บักหลายจ้ะ ขอบคุณของฝากนะคะ จากน้องสาวหล่าพี่น้องค่ะ ยังบ่ทันเบิดส่ำนี้เด้อพี่น้อง ยังมีอีก นี่อีกจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นผักจ้ะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งนะคะ บาดนี้ลาวบอกว่ามี <laughs> ผักกวางตุ้งแล้วก็มีหอมเปรย์พร้อมเด้อพี่น้อง นี่หอมเปรย์ เพิ่นเอามาให้ปลูกนะจ๊ะ แล้วก็มีเบี้ยของอันต้นขึ้นฉ่ายพี่น้องจ๋า หรือว่าตั้งโอ๋นั่นเองนะคะ โรดจ่มว่าอันตั้งโอ๋โรดบ่มีนะคะพี่น้องจ๋า ลาวก็เลยเอาเบี้ยมาให้ปลูกค่ะ โอ้ย ดีต่อใจนักแลพี่น้องคะ ดีใจหลาย ดีใจปานถืกหวย เมื่อวานบ่ถืกหวย แต่ว่าวันนี้ยิ่งกว่าถูกหวยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นคนมักปลูกผัก มักกินผัก แล้วก็มักกินอาหารทะเลจ้ะพี่น้อง ถืกใจหลาย แล้วก็นี่จ้ะพี่น้องจ้า ใบผักชี ต้นผักชีจ้ะ เอามาเบิดต้นเบิดเหง้าเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ป๊าด มัดบักใหญ่พี่น้องจ้า เทิงผักชี ผักชีลาว แล้วก็ผักชีใบป้อมพี่น้องจ้า เทิงฮากเทิงต้น ยกมาเป็นกุลุดเลยจ้า ถุงบักใหญ่พี่น้อง <laughs> โรดก็ว่าอยู่ ย่อขึ้นลังมันบักหนักเลยจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ขอบคุณมิตรภาพดีๆ จากน้องสาวพี่น้องจ้า น้องสาวหล่า น้องสาวคนเล็กนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ลาวล่ะพี่น้องเอามาให้ โอ้ อย่างหลายเลยพี่น้อง แต่ปลานี่ก็ถุงบักใหญ่จ้ะ ปลานี่บ่เท่านั้นเด้พี่น้อง นี่จ้า ได้ปลาร้าอีกพี่น้องจ้า เป็นปลาร้าปลาสร้อยนะคะพี่น้องจ้า ปลาร้าปลาสร้อย ได้ของก็ยังว่ามีแต่ของมักพี่น้องจ๋า ได้มาอย่างหลายเลยนะคะ นี่ก็คือของฝากในวันนี้พี่น้องจ๋า เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ของฝากในวันนี้ขอบคุณเด้อ ขอบคุณน้ำใจนะคะ เวลาเราได้แนวกินเราก็เอามาส่ง เรามาส่งดูอยู่เด้พี่น้องจ๋า แต่ว่าโรสบ่ได้ถ่ายคลิปทุกเทื่อนะคะพี่น้องจ๋า ทุกเทื่อก็คือลางเทื่อก็ฟ้าวจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง ก็บ่ได้ถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง เที่ยวนี้โรสพอมีเวลาโรสก็เลยถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ผักอันเพิ่นมีน้ำนะคะพี่น้อง โรสก็เลยบ่ได้ตั้งเทิงโต๊ะ โรสเอามาตั้งไว้ข้างนอกจ้ะ เดี๋ยวโรสจะเอาไปล้างก่อนจ้ะพี่น้องจ้า ของฝากของเราในวันนี้ เดี๋ยวโรสเอาผักไปไว้ปลูกก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะจัดการเก็บของแห้งนะคะ ของทะเลนะคะ เข้าตู้เย็นไว้พี่น้องจ้า ขอบคุณ FC สู่ผู้สู่คนเด้อ ที่เป็นกำลังใจให้โรสนะคะ <laughs> เพิ่นได้ของฝากหลายเด้อ มื้อนี้เด้อ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องจ้า พอดีละ เดี๋ยวโรสจะบ่รู้ว่าจะเฮ็ดเมนูใดพี่น้อง อันนี้เป็นปลาแซลมอนนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนะคะ ดีต่อใจ พี่น้องค่ะ อาหารทะเลเป็นของโปรดนะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้เราต้องขอตัวพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้ะ ขออนุญาตไปเก็บของกินซะก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ปลาร้าปลาสร้อยพี่น้อง เป็นโตพุ้นเด้ อันนี้ปลาเป็นโตนะคะพี่น้อง กระปุกบ่ทันได้แกะอยู่จ้ะ มื้อหน้าจั่งมาเบิ่งกันนะคะ ว่าจะได้กินเมนูใดแน่นะคะ มื้อนี้เอามาอวดพี่น้อง FC ส่ำนี้เด้อจ้า ไปเลยเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ขอตัวไปเฮ็ดแนวกินก่อนเด้อ บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ